สวัสดีค่ะ คุณมีเซนส์วันนี้ อี พี ที่สิบเก้านะ เลขสิบเก้าเนี่ยมันเป็นเลขที่ <laughs> บอกได้เลยนะ มันเป็นเลขของคนที่ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการอาจจะแยกห่าง หนีห่าง งอน ไม่ได้สื่อสาร อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นตัวเลขประมาณเนี้ย มันเป็นตัวเลขของคนที่แบบ เอ่อ เจอเหตุการณ์ประมาณเนี้ย นะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดหน้าไพ่เลยนะ แต่เดี๋ยวมาฟังหน้าไพ่กันว่าวันนี้หน้าไพ่จะพูดเรื่องอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหน้าไพ่พูดเรื่องอะไรนะคะ แต่ใน อี พี นี้ อี พี ที่สิบเก้า ของคุณมีเซนส์ ไพ่จะบอกเรื่องการเงินการงานความรัก โชคลาภหรือเรื่องอะไร เรามาลุ้นกันดีกว่า สำหรับใครที่เข้ามาแล้วรู้สึกเอ๊ะกับสิ่งที่โบพูดไปเมื่อกี้อะ ฟังต่อ <laughs> ฟังต่อให้จบคลิปแล้วกันเนาะ โบว่าต้องมีอะไรดึงดูดคุณมาดูคลิปนี้แหละนะ อ่ะ มาค่ะ มา ในส่วนของคุณมีเซนส์นะคะ เราจะเปิดไพ่กันทั้งหมด แปด ใบนะคะ พลังงานที่ไม่มีความ ไม่มีความหยุดนิ่งนะคะ แปด ใบ ขอ แปด ใบนะคะ อยากรู้จังเลยว่าวันนี้ไพ่จะเล่าเรื่องใคร ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ว้าว ใบที่สอง โอ้โห อือหือ <laughs> ค่ะ โอเค ดูสิ พูดเนี่ย ต้นคลิปมาเปิดแล้วเจอเลยเนี่ย จึ้งมากเลยนะ มันเป็นอิทธิพลของเลขสิบเก้าค่ะ นะ คลิปคุณมีเซนส์น่ะ มันเป็นอิทธิพลของเลขสิบเก้าจริงๆ มันมีคนที่คิดถึงคุณมาก นะ กำลังแบบคิดถึงคุณมากๆเลยตอนเนี้ย มันเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อนนะ ด้วยจากหน้าไพ่นะ แอบมองเห็นความสัมพันธ์ที่เคยรักกันมาก่อน เคยแบบมีความสัมพันธ์ที่แบบบางผู้บางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้วก็ได้นะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นสามีภรรยาที่เลิกลากันหรือห่างกันไปอะไรอย่างเงี้ย หรือแยกกัน เออ แล้วก็มีคนใดคนหนึ่งนะคะ โบมองว่าน่าจะเป็นตัวคุณ เพราะว่าไพ่มันอยู่ที่พิกัดคุณ คุณคิดถึงเขาแหละ คุณเลยดูเลยแบบดูดวงบ่อยๆนะคะ เพราะไพ่ The Magician ขึ้น เออ แล้วก็อยากจะไปง้อนะ อยากจะไปง้อ อยากจะไปขอคืนดี แต่ก็แบบ ยึกยักยึกยักจะทำดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือเกริ่นคร่าวๆนะคะ <laughs> อันนี้คือเกริ่นคร่าวๆนะคะ เรายังไม่ได้อ่านหรอกเต็มๆนะ ทีนี้ฟังกันนิดนึงสำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้โบเชื่อว่าพลังงานส่วนใหญ่คือคนที่เกิดในราศีพฤษภกันย์มังกร มิถุน ตุล กุม มีน กรกฎ พิจิก หนักไปที่ราศีมิถุน ราศีกัน และราศีตุล หนักๆไปที่สามราศีนี้นะ มองว่าตัวเขาอะค่ะ ตัวเขานะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมีน กรกฎ พิจิก ราศีตุลแบบหนักๆเลย เห็นพลังงานธาตุไฟด้วยนะ เห็นพลังงานธาตุไฟด้วย แต่ธาตุไฟเนี่ยโบมองว่าน่าจะเป็นที่ตัวเขาเช่นเดียวกัน นะ ส่วนตัวคุณน่าจะเป็นเอ่อส่งคนธาตุดินธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณน่ะอยู่ในโหมดของคนที่ คิดถึง นะ คิดถึงและคิดถึงมากๆ ความคิดถึงเนี่ย ภาวนาว่าแบบขอให้ไปถึงเขาและขอให้เขาทักกลับมา ให้เขากลับมาหา ให้เขาแบบ เป็นฝ่ายเริ่มต้นที่จะทักกลับมาหาเราก่อน อะไรอย่างเงี้ย ภาวนาแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากลับมารักกันเหมือนเดิม เรากลับมาคิดถึงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเหมือนเดิม นะคะ ช่วงนี้คุณอาจอยู่จะอาจจะอยู่ในโหมดของคนที่รักสันโดษ นะคะ บางคนถึงขั้นแบบนั่งสมาธิอ่ะ เออ พอไม่ได้ทำอะไรก็นั่งสมาธิ ฮีลใจตัวเองด้วยการเปิดเพลงแบบเนี่ย อย่างที่โบเปิดอย่างเงี้ย เพลงที่ฟังแล้วสบายใจหรือเสียงแบบเสียงที่เป็นพลังงานบวกอะไรอย่างเงี้ย บางคนนะพยายามแบบอยู่กับตัวเอง อยู่กับสติสมาธิ อยู่กับศีล อยู่กับการภาวนาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ทีเนี้ย โบมีความรู้สึกว่าคุณนะคะ อยากที่จะ พยายามกอบกู้ความสัมพันธ์ หรือพยายามที่จะทำความสัมพันธ์ ในครั้งนี้ให้มันแบบดีขึ้นนะ อยากให้เขากลับมาสนใจ อยากจะทำทุกอย่างนะ บางคนถึงขั้นไปมูเตลูเลยนะ เออ ถึงขั้นไปมู ไปไหว้แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ขอให้เขาคิดถึงเรา ช่วยดลจิตดลใจให้เขาคิดถึงเรา นะ โบมองว่าคน คนที่คุณคิดถึงเนี่ยค่ะ เขาน่าจะเป็นคนที่ ถ้าพูดตามตรงนะ เหมือนตอนนี้เขามีคนที่เขา ให้ความสำคัญอยู่แล้วอะค่ะ นะ แต่ ถ้าถามว่าเขามีความรู้สึกที่ดีๆกับคุณไหม เขารู้สึกดีกับคุณ เขารักคุณ เขารู้ว่าความรักในครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้ ด้วยไพ่เดอะจัสติสมันขึ้นนะคะ เขาก็อยากให้ความยุติธรรมกับคุณนะ เขาอยากให้ความแบบถูกต้องกับตัวคุณนะคะ เขาอยากให้คุณนะคะ อืม มันมีความเห็นแก่ตัวในตัวเขานะ โบเห็น โบเห็นความเห็นแก่ตัวในตัวเขาก็คือ คนคนนี้เขามีความปรารถนาในตัวคุณเกี่ยวกับเรื่อง สิบแปดบวก อืม เห็นความต้องการในตัวเขาในลักษณะนี้กับตัวคุณ บางคนอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันมาแล้วก็ได้ <coughs> ขออภัยค่ะ หรือบางคนอาจจะกำลังเริ่มวางแผนที่จะ หมายถึงฝั่งเขานะ บางคนวางแผนที่จะมาเจอคุณเพื่อที่จะมี สิบแปดบวก ด้วยก็ได้ เออ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้น <coughs> เอ๊ะ ไอจังเลย ขออภัยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้โบไม่ได้สนับสนุนให้ใครเป็นมือที่สามของใคร แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนให้ใครทำในสิ่งที่ผิดนะคะ ศีลธรรม แต่ไพ่มันออกมาแบบนี้ อยากให้คุณมีสติมากๆนะคะ การที่คุณคิดถึงเขาอ่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งที่เขาพยายามถ่ายเทพลังงานเนี่ยไปหาคุณ เขาก็คิดถึงคุณ แต่เขาเลือกที่จะไม่แอคชั่นอะไร เพราะตัวเขามีคนของเขาอยู่ หรือมีคนในความสัมพันธ์อยู่อีกคนนึง แล้วก็โบเชื่อว่าบางคนรู้ โบเชื่อว่าบางคนที่เข้ามาฟังเนี่ยรู้ แต่ทำอะไรไม่ได้ ทีนี้ตัวเขาอะค่ะ ตัวเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อมาหาคุณเองนะ อืม คุณไม่ต้องติดต่อไปหาเขานะ ไพ่แอบเตือนว่าไม่ต้อง ไม่ต้อง อยู่คนเดียวเลย อยู่เงียบๆ นะ อยู่เงียบๆไป นะ อยากจะทักไปหาเขาแค่ไหน อยากจะติดต่อไปหาเขาแค่ไหน เอาแค่ส่องก็พอ และทุกวันนี้ก็เหมือนคุณจะส่องเขาหนักมากด้วย ใช่ไหม เหมือนคุณแบบส่องเขาหนักมากด้วย ไม่ว่าจะส่องทางช่องทางไหนก็ตาม แต่เลือกที่จะแบบว่าไม่อยากทักไปรบกวน ไม่อยากแบบทักไป หรือบางคนคือรู้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะอยู่ในโหมดเนี้ย แล้วก็ไม่อยากให้แบบไปรบกวนใจกันอะไรเงี้ย หรือบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขามีคนของเขา ทีเนี้ยเขาจะติดเป็นคนที่จะติดต่อกลับมาเองด้วยไพ่ Nine of Wands นะคะ Nine of Wands นะเขาจะติดต่อกลับมาเองในเร็วๆนี้ในช่วงระยะเวลานะคะ ประมาณสอง อ่อ สองชั่วโมง สามชั่วโมง สองวัน สามวัน สองสัปดาห์ สามสัปดาห์ หรือบางคนอาจจะทักมาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ คุณจะได้เจอกันในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย อาจจะทักมาก่อนแต่อาจจะแบบนัดเจอกันช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย เหมือนแบบได้ได้อยู่กันสองต่อสองอะเพราะเขาวางแผนมาหมดแล้วว่าเขาจะทำแบบนี้ นะคะ ทีเนี้ย สิ่งที่โบอยากจะให้ระวังก็คือระวังใจตัวเองนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นค่อนข้างชัดว่ามันมีเรื่องของการที่ให้เราอะค่ะพยายามอย่าทำอะไรที่มันผิดศีลธรรม นะ พยายามแบบอย่า อย่าตามใจเขาค่ะพูดง่ายๆคืออย่าตามใจเขาเขารู้ว่าคุณรักเขารู้ว่าคุณคิดถึง เขาถึงใช้ความอ่อนไหวตรงเนี้ย เป็นเครื่อง ทำให้เขาได้ทั้งคุณและก็คนของเขาอยู่ในชีวิตโบมองว่าคนเนี้ย เห็นแก่ตัวนะมีความเห็นแก่ตัว นะ คือ เอาจริงๆนะในใจโบมีความรู้สึกว่า มันไม่เหมาะ คนคนนี้ไม่เหมาะที่จะเป็นคู่คุณ อืมไม่เหมาะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอีกแล้วแต่มันเป็นเพราะโชคชะตาค่ะมันเป็นเพราะโชคชะตาวันนี้โบคิดซะว่าการเปิดไพ่ในครั้งนี้เป็นการเตือนคุณ อ้อมๆเนาะอยู่ที่วิจารณญาณของคุณแล้วแหละว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนอยู่ที่ความปรารถนาของคุณแล้วแหละว่าคุณปรารถนายังไงแต่ โบไม่สนับสนุนให้ใครทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมเนาะ ก็เนี่ยเขาจะพยายามดึงคุณนะคะ ให้คุณแบบเข้ามาอยู่ใน เรื่องราวชีวิตของเขา มาเป็นช้อยมาเป็นตัวเลือก แล้วก็ถามว่าเขามีความรักกับคุณไหมมีนะ รักเหมือนกัน กับอีกคนนึงอ่ะโบมองว่าเขาน่าจะ น่าจะเป็นความถูกต้อง เขาอาจจะไม่ได้รักแล้วน่าจะอยู่กันหรือว่า ความสัมพันธ์อ่ะมันมันอาจจะ บางคนอาจจะจดทะเบียนแล้วหรือบางคนแบบ อาจจะชัดเจนว่าญาติผู้ใหญ่แบบเออให้ เห็นอย่างเงี้ยคือคบกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นที่หน้าตาบางคนก็เกี่ยวกับเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยการเข้าสังคมอ่ะคือมันมันออกจากคนคนนี้ไม่ได้อะค่ะก็ก็ก็เลยเลือกที่จะแบบอยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ แต่อย่างที่บอกว่าคนคนนี้เขาจะใช้เรื่อง อย่างนั้นอะผูกมัดคุณพันธนาการคุณ ก็ นะ อยู่ที่คุณอีกแหละ ถ้าคุณอยากได้มันก็วินวินน่ะแหละก็อย่าเอาใจลงไปเล่นแค่นั้นเองถ้าจะพูดแบบแบบกลางๆเลยเนาะถ้าจะพูดแบบกลางๆแบบธรรมชาติเลยคือถ้ามันอยากได้อยากได้เขาแล้วเขาก็อยากได้คุณก็ได้กันไปซะเออก็ได้กันไปซะแล้วก็ นะ อย่าเอาใจลงไปเล่นแค่นั้นเองมันเป็นเรื่องธรรมชาติปล่อยให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่สำหรับบางคนโบก็อยากจะเตือนถ้าคุณเป็นพวกที่รักความถูกต้องเยอะอย่างคนเกิดราศีพฤษภกันมังกรเนี่ยโบมองว่าคุณไม่ทำอยู่แล้ว แต่คนที่เกิดธาตุธาตุลมอ่ะอย่างมิถุนตุลกุมมีนกรกฎพิจิกอันนี้โบไม่รู้ <laughs> นะ อันนี้โบไม่รู้นะว่าคุณจะทำหรือเปล่า เพราะว่าหน้าไพ่มันขึ้นแบบนี้ ทีเนี้ย action ที่เขามีกับคุณจริงๆนะตอนเนี้ย มันเป็นความ ความไม่ชัดเจนให้คุณ หรืออาจจะเป็นความชัดเจนในๆก็ได้ว่าเราต้องอยู่กันอย่างเงี้ยแหละ อยู่ไปก่อน อดทนอยู่ไปก่อน รอไปก่อน เพราะไพ่ Two of Cups มันขึ้นน่ะ มันมีความรักอ่ะ เออ แล้วไพ่ Four of Wands ขึ้นที่คุณน่ะ มันมีความสัมพันธ์น่ะ มันมีความสัมพันธ์ผูกมัดกันไว้อยู่อ่ะ โบมองว่าคุณกับเขาอ่ะ ยังไงก็ยังจะต้องมี commitment ต่อ ยังมี passion ต่อกัน แต่อย่าลืมนะคะว่ายังมีคนอีกคนหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้น อืม บทสรุปของหน้าไพ่ชุดเนี้ย โมมองว่า ความมันจะมีความชัดเจนบนความไม่ชัดเจน อยู่ เนาะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงเขาข้างเดียว ณ ตอนนี้ก็ได้ หรือ บางคนอาจจะเลิกคิดถึงไปแล้วก็ได้ หลังจากที่คุณได้ฟังคลิปนี้ อาจจะเลิกคิดถึงไปเลยก็ได้ หรือเขาอาจจะคิดถึงและมาหาคุณหน้าบ้านภายในวันที่สองวัน เอ่อ ภายในสองวัน สามวัน สองสัปดาห์ สามสัปดาห์นี้ก็ได้ เพราะเขาไม่แสดงออกไง เขาไม่ทัก เขาอาจจะมาหาคุณเลยก็ได้นะ ยังไงก็ อืม ใครที่อยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ทัก ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมา ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าพลังงานเนี้ยมันตรง คุณอยากรู้ว่าคุณจะเป็นคู่กันไหม คุณจะได้แบบ เอ้ย เขาจะแบบไปเลิกกับแฟนให้คุณไหม หรือว่าเขาจะเลือกใครอะไรยังไง ลองมาดูเป็นการส่วนตัวได้นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็โบจะดูโดยการวิเคราะห์ตัวเลขไปด้วย ก็ต้อง ต้องมีชื่อวันที่เกิด แล้วก็ในตัวเขาอะค่ะ ต้องมีอะไรที่เป็นรายละเอียดในตัวเขา เช่นชื่อ วันที่เขาเกิดอะไรอย่างเงี้ย เอาดวงคุณกับดวงเขามาชนกัน วิเคราะห์ตัวเลขในชีวิตและความเป็นตัวคุณและเขานะคะ มาดูว่าเป็นคู่กันแบบไหน ไปได้ไหม และสมควรที่จะอดทนรอหรือเปล่า แต่อย่างที่โบบอกอะค่ะ คนที่เกิดราศีพฤษภกันมังกร เหมือนคุณจะไม่ enjoy กับสิ่งที่หน้าไพ่สื่อสารกับคุณ แต่ราศีอื่นโบไม่รู้นะ <laughs> ราศีอื่นโบไม่รู้ แต่โบมองว่าคนคนนี้รักคุณนะ มีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณนะ ถ้าคุณรอได้ สิ่งที่คุณรอคอยมันก็อาจจะคุ้มค่าก็ได้เนาะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้หมายความว่า ต้องรอไปตลอดก็ได้ เพราะว่ามันมีหน้าไพ่ที่เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องของคนที่ เหมือนแบบอยากอยู่คนเดียวอะเออ มันเป็นประมาณนี้ ไม่อยาก ไม่อยากแบบเจอเขาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโหมดแบบนี้เหมือนกันนะ ยังไงก็ลองดูนะคะว่ามันตรงกับใครหรือเปล่า ถ้ามันตรงยังไงก็มันเป็นพลังงานตรงอะไรยังไงก็อย่าลืมนะ อะไรที่มันเป็นคำแนะนำที่แบบ คุณสามารถทำได้อะคุณทำนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมันเกินกว่าใจที่คุณจะทำอะ อันนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติ โอเคนะ ก็พยายามดึงดูดไปแต่พลังงานที่ดีๆนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้มีความรักที่สมหวังมีความรักที่ดีกันทุกท่านค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ